สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชค องค์พระเมตตา สี่วันเกิดนี้โชคเข้า โชคเข้าตอนเช้า ลักษณะโชคชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนโชคเข้าตอนเช้า เพราะฉะนั้นบางคนต้องตื่นเช้า ตื่นเช้ามารับพลัง บารมีงูใหญ่หนุนนำ โชคเข้า เงินทองบารมีวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่ง รับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย บางคนต้องตื่นเช้าครับ ตื่นเช้ามารับพลังพลังบวกตั้งแต่เช้า ทำจิตใจให้แช่มชื่น อย่าคิดทางด้านลบ บุคคลท่านใดที่ทำให้ท่านรู้สึกอ่อนแอ รู้สึกย่ำแย่ รู้สึกจิตตก รู้สึกแทบจะทนไม่ไหวแล้ว คนนี้อยู่ใกล้แล้วรู้สึก รู้สึกว่าเราด้อยหรือว่าอะไรก็ได้นะ บอกได้เลยว่าเรื่องดวงชะตาเรื่องพวกนี้สำคัญเป็นอย่างมาก ถ้าท่านรู้สึกว่าใครบางคนทำให้ท่านจิตตก ย่ำแย่ ต้องรีบหนีออกห่าง แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เรามาดูกัน สี่วันเกิดนี้มีวันเกิดของท่านหรือไม่ สี่วันเกิดโชคเข้า โชคเข้าตอนเช้า เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา คนเกิดวันแรก คนเกิดวันจันทร์ บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม ทำให้ท่านมีความสุขเจริญรุ่งเรือง โชคเข้ามาแต่เช้า เงินทองไหลมาเทมาผสมเลย ท่านตกตำแหน่งอยู่ในเกณฑ์ชะตา ตื่นเช้ามาทำอะไรให้แช่มชื่น ล้างหน้าแปรงฟัน ถูสบู่ นะครับ ฟังดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่ทุกคนก็คิดว่าเขาทำอยู่แล้วทุกวันนี่นะครับ แต่อันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับสายมูเตลู บอกได้เลยว่าตอนเช้าขึ้นมานะครับ สุขสมสมหวังดังใจมา ชะตาราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดพลิกชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยดี รวยรวยรวยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ชะตาตกตำแหน่งที่ดี มีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนานะครับผมก็เป็นอีกอย่างหนึ่งได้เสริมเด่งโชคชะตานะครับผม ปัดเป่าด้วยดินน้ำลมไฟ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอย โชคจะเข้ามาไม่หยุด จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ข่าวดีบังเกิดนะครับ เงินทองจะเกิดความมั่นคงนะครับ หล่นลงมาจากฟ้านะครับ เตรียมกระบุงอันใหญ่ๆ รับ รับทรัพย์รวยโชค สมหวังตั้งใจมา ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามานะครับ การแกล้งในโชคชะตา ท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง มุ่งตรงไปข้างหน้านะครับผม ข่าวดีจะบังเกิดนะครับ เรื่องราวต่างๆ เข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตา ท่านปิดกั้นไม่ให้เข้านะครับ สิ่งเหล่านั้นก็เข้ามาไม่ได้ ถ้าท่านไม่เปิดรับ ไม่อนุญาตสักอย่าง ดวงชะตาก็จะเปิด เงินทองจะไหลมาเทมานะครับข่าวดีจะสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าขาดจุดประสงค์เด็ดขาด ขาดประสงค์จุดประสงค์ก็คือการงงงวยกับปัญหาต่างๆนะครับอย่าไปโกงโกงนานอย่าไปเสียเวลานานกับเรื่องอะไรบางอย่างที่ฟังแล้วไม่เข้าหู ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่จัดแจงกับทุกสิ่งอย่างเอาให้ดีเอาให้รวยเอาให้เฮงเอาให้ปัง โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองข่าวดีบังเกิดขึ้นกับคนเกิดวันนี้ คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธรับพลังตั้งแต่เช้าอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง
ดวงชะตาท่านกำลังตกตำแหน่งที่ดี จะทำอะไรก็มีความสุขความเจริญ ช่วงนี้ควรที่จะสังเกตจัดแจงบ้านให้เรียบร้อย ฮวงจุ้ยจัดให้เรียบร้อย ด้านซ้ายมังกรด้านขวาเสือขาวนะครับ ด้านซ้ายปล่อยให้โฟให้วิ่ง ให้มีการ ปฏิสัมพันธ์ภายในครอบครัว ความสุขความเจริญตกตำแหน่งครอบครัว ท่านจะทำอะไรเลย แล้วจะรับทรัพย์ บอกได้เลยว่าท่านควรที่จะจัดแจงบ้านของท่านก่อนอย่างแรก โชคชะตาตกตำแหน่งชะตาที่ดี นะครับ ในเมื่อจัดแจงให้เรียบร้อยตกตำแหน่งชะตาชีวิตครอบครัว ผู้ใหญ่ที่สุดในบ้านจะมาหนุนนำดวงชะตาก็คือตัวท่านนั่นแหละ จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขความเจริญ อำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามา บารมี กำลังจะมาหนุนนำตัวท่าน ท่านอาจจะเคยสร้างบารมีกับใครบางคน ไม่ว่าจะเป็นบุญกุศลนะครับ หรือว่าเคยช่วยเหลือกับใครไว้ นะครับกำลังจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ถ้าท่านบอกว่าไม่มีอาจจะเป็นเรื่องเก่าในอดีตชาติ อาจจะเคยฝากทรัพย์สินเงินทองฝังไว้ใต้ดิน ไปขุดขึ้นมาใช้ครับ ไปขุดขึ้นมาใช้ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเพียงแค่คำเปรียบเปรยเท่านั้น เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันตกตำแหน่งตัวท่านก็คือบุญกุศลนั่นเอง บุญกุศลจะนำพาสมบัติ สิ่งต่างๆที่ใครขุดขึ้นมาก็จะนำพามาให้ท่าน นะครับ ท่านอาจจะได้ลาภลอยได้มาแบบง่ายๆนะครับ ก้มลงไปก็ได้เงินล้าน ก้มลงไปด้านขวาก็เก็บแบงค์พัน แต่ระวังเป็นทุกขลาภ เพราะว่าใครบางคนอาจจะโยนฟาดเคราะห์โยนลงไปกับเหรียญ นะครับ สิ่งต่างๆท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าโบสถ์หนุนนำดวงชะตาให้ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ คู่ครองของท่านอาจจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่าน เข้ามาจัดแจงในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เพราะว่าโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาล้นมือเหลือเกิน นะครับ คู่ครองอาจจะรู้สึกว่าท่านพี่ท่านพี่เก่งเหลือเกินในโชคชะตาในช่วงนี้ อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย
คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์ อำนาจบารมีวาสนาท่านมาต่อเมื่อท่านตั้งสติมั่นเพราะฉะนั้นในเวลาเช้าไม่ใช่เรื่องล้อเล่นสำหรับบารมีของท่าน ท่านอาจจะไม่เข้าใจเรื่องบารมีสำหรับใครบางคน บารมีตื่นเช้ามานะครับ เขาเรียกว่าเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เข้ามาจัดเต็ม บุญกุศลวาสนาลมกลิ่นไอความหนาวเข้ามาเมื่อไหร่ คุณจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีนะครับโชคเข้าแน่นอนอำนาจบารมีวาสนา
ดวงชะตาตกตำแหน่งมีความสุขสมหวังดังใจหมาย หนึ่งเดียวจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ความสุขความเจริญความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีการแบ่งปันทางด้านเรื่องความรัก ความอบอุ่นความห่วงใย ท่านจะได้เจอใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต ท่านที่ยังโสดจะได้เจอคู่ท่านที่มีคู่อยู่แล้วจะสมหวังดังใจหมายชะตาของคนเกิดวันนี้จะได้เจอคู่หูได้ร่วมมือการทำธุรกิจมีความใจดีห่วงใยซึ่งกันและกัน นะมีความกลมกลืนมีความเคารพซึ่งกันและกันสิทธิส่วนบุคคลไม่ควรที่จะก้าวก่ายเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะข่มเหงจิตใจของใครบางคนไม่มิอันควรเด็ดขาด เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดท่านก็ลองดูสิครับ ความเจ็บปวดรวดร้าวมันเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะทำอะไรก็ควรคิดถึงคนอื่นเพราะว่ากรรมเดี๋ยวสมัยนี้มันติดจรวด จะทำอะไรนะครับจะต้องระแวดระวังการทะเลาะกับใครบางคนไม่ใช่เรื่องดี ทุกสิ่งทุกอย่างควรที่จะยุติปณีประนอมระหว่างคู่กรณี เวลาแห่งการแข่งขันได้เกิดขึ้นแล้ว การแข่งขันการทำคุณงามความดีเป็นเรื่องที่ดี มิควรทำชั่วเด็ดขาด สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านและท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง การร่วมมือร่วมมืออะไรบางอย่างตกตำแหน่งโชคชะตาท่าน ท่านจะได้เงินทองวาสนาอำนาจบารมีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับได้คู่หูคู่ที่ใช่หรือว่าเขาเรียกว่าคู่สร้างคู่สม คู่รักของท่านจะมาหนุนนำดวงชะตาท่าน ความประสบความสำเร็จร่ำรวยเกิดขึ้น ตกตำแหน่งการหลบหนีแอบซ่อน นะครับเหรียญที่ตกตำแหน่งนะครับในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าก็เหยียบเงินไว้ ตกตำแหน่งในช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองขี้เหนียว รู้สึกว่าตัวเองจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแต่ว่าต้องขี้เหนียวทำงานหนักก็เงินมันได้มายาก ให้ทำยังไงล่ะ
คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันอาทิตย์ อาทิตย์สุขสมสมหวังดังใจหมายเทวดามาจุติหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีโชคเข้าตอนเช้าร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆบังเกิดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งชะตาเงินล้าน
ดวงชะตาตกตำแหน่งรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาท่านตกตำแหน่งชะตาที่ดี อีกไม่นานท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจะเกิดเหตุการณ์เรื่องราวสุขสม สุขภาพแข็งแรง ได้ความพึงพอใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชะตาชีวิต เงินทองไหลมาเทมาสิ่งที่ท่านวาดฝันเอาไว้มีแรงปรารถนาแรงกล้า สิ่งนั้นแหละจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่าน เพื่อนฝูงบริวารจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา สถานการณ์เรื่องราวต่างๆท่านควรที่จะต้อง ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาของท่านไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านแต่ท่านก็ต้อง อย่านิ่งนอนใจ ช่วยเสริมพละบารมีให้แก่ตนเอง เอาใจใส่กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ปัญหาของตนเองเป็นเรื่องที่ใหญ่ อย่ามองข้าม อย่ามัวแต่คอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาคนอื่น ดูตัวเองบ้าง เพราะท่านเป็นคนที่ใจกว้าง คอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาคนอื่น บุคคลอื่นตกทุกข์ได้ยากท่านคอยเข้าช่วยเข้าสนับสนุน แต่ยังไงก็แล้วแต่ข่าววิวาจะเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่าน ข่าววิวาจะเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะว่าท่านอาจจะมีเกณฑ์มีโชค หนุนนำดวงชะตาตัวเองก่อนที่ท่านจะเข้างานวิวาหรือว่าตัวท่านจะได้ไปงานวิวาของเพื่อนของท่าน ในงานแต่งงานก็ได้ แรงปรารถนาจะเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆที่ท่านปรารถนา อาจจะเป็นจุดสิ้นสุด ก็เพราะว่าสิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาหนุนนำทำให้ท่านสมหวังดังปรารถนาไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเลขเสียงนำโชคถูกหวยรางวัลใหญ่ก็เป็นไปได้ โชคชะตากำลังมีโชคลาภเงินทองวาสนาสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหนุนนำให้ท่านเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงดาวลักษณะดวงดาวดาวพลูโตเป็นลักษณะแห่งความตาย การจัดแจงตามแบบแผนการเจริญเติบโตหรือสิ่งเสื่อมถอย เจริญเติบโตในสิ่งใหม่ๆสิ่งเหล่านั้นอาจจะมีกงล้อนะครับแห่งความน่ากลัวการเปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตกำลังจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงชะตากรรมก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างครับ